ໃຫ້ຢາກເຂົ້າມາຫາແມ່ລຽບ ໄດ້ສິ້ນງາມແລ້ວຢາກເຂົ້າມານຸ່ງໃຫ້ເບິ່ງ. ພໍ່ເຖົ້າລອບມາຄືນນີ້ແຫຼະ ຫາກສິ້ນນະພໍ່ໄປວຽກແລ້ວພໍ່ໄປແວ່ເອົາ ພໍ່ເຖົ້າລອບນະມານອນນຳຄືນນີ້. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ນຸ່ງງາມໆ ໃຫ້ມັນເຊິ່ງໃນແອວມັນນະ. ເຖາະ ພໍ່ເຖົ້າລອບຫຍິບມາໃຫ້ກັບຜູ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໄປຍັງ
ໄປບັດນີ້ໄປ ແມ່ໄປວຽກກ່ອນ ຈະໄດ້ແມ່ຍົກກຳລັງ. ໂອ້ຍ ຕາຍໂລດບັດນີ້ ອີຫຍັງບັດນີ້ ໄອ້ໜ້າວະ ອີຕ້ວນ ອີຕ້ວນ ໄອ້ໜ້າວະ. <laughs> ໂອ້ຍ ທຳມະດາບໍ່ ລາວໄດ້ນຸ່ງສິ້ນນະ ຜູ້ ຄືຄັກບາດນີ້ ຕາຍໂລດ. ເອີ ແມ່ໄລ່ວຽກແມ່ລົງ. ຄັກອີ່ຫຼີ ຜູ້ ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດລະພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ. ຜົວກໍບໍ່ມັກຜັກບົ້ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິລວກຜັກບົ້ງອອກຕ່າງຫາກ ກໍຊິລວກມາມ່າ. ຈັກວ່ານ້ຳຊິໜ້ອຍໂພດບໍ່ຈັກເນາະພີ່ນ້ອງ. ສອງຫໍ່ ໂອ້ຍ ຜັກບວກ ຜັກບົ້ງກໍເຫັນວ່າທາງ. ໂອ້ຍ ຄືໝຸ່ນເບິດແລ້ວວະ. ໄປໃສ່ນຳກັນໄດ້ເຮີ້ຍ ໂສເດ້ ແຍກໝໍ້ແຍກແຫກຢູ່. ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຸດທ້າຍ ທ້າຍສຸດ ສຸດທ້າຍແລ້ວກໍທ້າຍສຸດ ຈັກວ່າຊິນ້ຳໜ້ອຍໂພດບໍ່ຈັກເນາະ ຜົວເພິ່ນມັກນ້ຳ ນ້ຳມາຕື່ມອີກກ່ອນເດີ ຕື່ມນ້ຳຂຶ້ນມາ. ໄຟກໍຄືບໍ່ໄດ້ໃຈແທ້ເດ້. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນອາຫານແລງພີ່ນ້ອງ.
มันเข้มข้นดีได้นี่นะ เนาะ จะอีหยังเน่ ประกอบด้วยแมงไม้ว่าสันเด้ ตายแหละ เอาเสียงลงเด้อสิแล้วเด้อ ดัดปาก
มามึงชมก่อน
พี่น้องเหมือนอยู่เรือใจ เป็นอะไร ถอยมากกับปีกะ ถอยมากกับบ่เฮิงดอกบักสุมเฮ็ดนี่พอสามมื้อ
เอาขึ้นตีนเถอะนี่
<laughs> กินพอสามเถื่อเบิดอีแหละ ซื้อบ่ไหวพี่น้องอ้าวนี่
ดูง่ายดู
โอ้โอ้โอ้ แกด้วย สภาพแม่พันธุ์ปิ่นกล่องไปหา
เดินไหน
ผมนะท่านที่ว่าแก้บ่หมู่
เดินนั้นไหนเดิน
แกอ้อกะปินะ ตักถ้วยมาจับถ้วยมาว่าสิเอามัน คนละถ้วยอะไรมันหาบ่แซ่บมันบ่คือญาติกัน เอาสอบนี่สอบนี่
เดี๋ยวตัวเด้ ตัว
มาพี่น้องมา เขาก็เห็นแบบนี้บ่แต่เก่าค่ายมาแล้วกินโลดบ่แม่นบ่
ใครมากินแล้วแล้วนี่กัน
บ่แลบ่ได้มีแบบนี้ได้แต่เก่านะ รู้สึกของแท้บ่ป้าคือเลือกเดืองตรงงามแท้เนาะ
สบายดีสบายดีพ่อนะครับ มักเผ็ด แดงต้องอยู่ เบิ่งพ่อให้ลูกก่อนเด้อ
จะตัวน้อย
เดี๋ยวถ้วยน้อยนี่
จะตัวไหน
บ่ถ้วยน้อยนี่แหละ
จะตัวนะ ตัวนั้น
อย่าเว้ายาวอย่าเว้ายาว
นะ
เสผู้เจ้าสุพรรณเกลือบ่มาหนออยู่นี่ เส
เส
มันบ่ได้กินเลยปะดุง
กิน อ๋อ
เฮาน่ะเอาแต่ผักบุ้ง
เอาลายป่ะ เรื่องพ่อให้
เดี๋ยวเห็นนั่นลอยบ่วงสิแทงตาแทงปากโม
ลุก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 
โอ้ยสบายดีปะลุงไหม
สบายดีป้าลุงแน่
ไว้เห็ดบ่จบเด้อ พอพักบ่เอา
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
สงสัยเจอกะปิของแท้มั้งนี่
ของแท้
อืม อะไร
หนูน่าตัวนะ
เจ๊
มันฮ้อนเด้อ
ต้องมาม่าเป่าอ่ะ
มันฮ้อนไหน
กูแกะกะปิกะ
กินได้ผามก่อนพี่น้องเสียดาย
แม่นบอกพี่น้อง จ้าจำได้ยัง เปิดกล่องกะปิมันนี่บ่มีแบบนี้ก็มานี่นะ ก็นำมันตั้งมีแบบนี้ก็บอกเฮาเด้อ แม่นบ่ค่อยเฮาก็ช่วยซื้อมากินอยู่เนาะ
อืม แซ่บแซ่บ
สร้างแต่มากาบมันน้ำมาเผ็ด เนาะ
ตอนมันลูกกับเมียเมื่อหลังต้มกับน้ำมันบ่
เดี๋ยวคือบอกกันมาเผ็ดนะเฮ้ย
อืม อืม
เดี๋ยวบ่สิเฮ็ด หมากนี่คำเดียวพี่น้อง
อืม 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 อืมอย่าให้ลูกนะเฮ้ย
ตั้งเพชรตั้งฮอด
มาเฮ้ย
มัดสี่ สองห่อแล้วนี่ หมดแล้วนะเด้อ คะแนนพี่น้อง มีกะปิกัดแต่9 โลเนาะแง่แง่กินกะ
มาให้จับกินดีๆนะ
น่ะเรื่องงามอีกแล้ว บ่อิ่มบ่ ฮะ
อืม
บ่อิ่ม
อืม
เอาอีกบ่สิลวกให้ล้างใหม่
โอ้ยต้มแต่น้ำมา
ถ้าบ่อิ่มก็สิลวกให้ล้างใหม่ ลวกแล้วถ้ากินบ่เบิดเสียดาย
ญาติของลูกอยู่แล้ว
มันกินบ่เบิดอีหรอนะ
ฮะ
ข่อยบ่ได้อิ่มแล้วข่อยนะ ถ้ามีอีกกินบ่เบิด หาสวนพี่น้อง หรือว่าเขาเฮ็ดมาใหม่มันต้องมีอันนี้บ่เคยแบบว่าคันเฮานอนเนี่ยมันอันแบบว่ามันนอนมาแล้วมันถือพามาดีเนาะ
บ่ มันก็มีอันนึงอีเด้ติดนะแต่เก่านะ
โตเขานะ
เออมีท่อนเดียวเนาะ
เอาเนี่ยตอนพักนี่เขาอิ่มละ เพิ่นเบิดเด้อ
หืม มันก็นำมันนี่
แซ่บแห้งเลยพี่น้องผัวบ่อยากอิ่มเฮาน่ะอิ่มละ
ฮะ
เราสิกินเบิดบ่นะคันกินบ่เบิดแล้วให้พ่อเด้อ
พอแล้ว
เออกินมันเบิดโลดซะ กินดีเลยคันกินเบิดนะยันแต่กินบ่เบิดนั่น เอาบอสิลวกให้ล้างไหม
อิ่มแล้วพี่น้อง
น่ะ การบ่อิ่มสิลวกให้ล้างไม้อีก บ่เอาเลยยา
อันนี้ดูดา
ฮะ
อิ่มมัน
อำลาพระจากพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าเด้อเพียงเด้อผู้หัวฟูสะหัวเนี่ยกับปานนี่ พูด